โปรแกรมจิต คำพูดทรงพลังยามเช้า ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ขอบคุณสุขภาพที่แข็งแรง และทรงพลังของฉัน เพราะฉันมีสุขภาพที่ดี ฉันจึงมีความสุขทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณร่างกาย สุขภาพที่แข็งแรงของฉัน ฉันรักร่างกายฉัน ฉันรักร่างกายฉัน ฉันเคลื่อนไหวได้อย่างสมบูรณ์แบบ ทุกอวัยวะทำงานอย่างสมบูรณ์แบบ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณสุขภาพที่ทรงพลัง ขอบคุณทุกอวัยวะที่ทำงานอย่างสมดุล เป็นปกติ ขอบคุณ ขอบคุณ เพราะมีสุขภาพที่แข็งแรงนี้ ฉันจึงมีความสุข และเมื่อฉันมีความสุข ฉันจึงดึงดูดทุกสิ่งเข้ามาในชีวิต ง่ายๆ สบายๆ ฉันเลือกฟังด้านดี ฉันเลือกมองด้านดี ฉันเลือกทำด้านดี ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันมีในตอนนี้ ขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันมีในอดีต ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยเงินทองมากมาย ฉันดึงดูดเงินเข้ามาในชีวิตทุกวัน ขอบคุณผู้คนที่สนับสนุนฉันทุกทาง ฉันสำเร็จทุกวัน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันเป็นที่รักของทุกคน คนทั่วโลกนำโอกาสมาให้ฉัน คนทั่วโลกนำเงินมากมายมาให้ฉัน คนรักมอบเงินให้ฉัน ขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันได้รับในวันนี้ ขอบคุณเงินทุกบาทที่จำเป็นต้องใช้จ่ายไป เพื่อการมีคุณภาพชีวิตที่ดี วันนี้หากฉันจ่ายเงินไปเท่าไหร่ ฉันได้รับคืนมาล้านเท่า พันเท่า ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันรู้คุณค่าของเงินเสมอ ฉันคู่ควรแล้วที่จะมีเงินก้อนใหญ่มหาศาล ฉันมีเงินเข้าบัญชีทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณธุรกิจการงานของฉัน เจริญรุ่งเรือง เติบโตทุกวัน ฉันมียอดขายเพิ่มขึ้นทุกวัน ขอบคุณเงินทุกบาท ที่ช่วยสร้างคุณค่า และสร้างความเป็นเลิศให้ชีวิตฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเงินทุกบาท ที่ฉันเคยได้รับมาตลอดทั้งชีวิต ขอบคุณเงินทุกบาท ที่ไหลเข้าบัญชีของฉัน ขอบคุณเงินทุกบาท ที่ไหลเข้ามาพลัน ขอบคุณลูกค้าที่ซื้อซ้ำซื้อเพิ่ม ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันขอขอบคุณทุกจำนวนเงิน ที่ฉันได้ใช้ ฉันขอขอบคุณทุกจำนวนเงิน ที่เข้ามาหาฉันทุกวัน ฉันดึงดูดสิ่งดีเข้ามาในชีวิตทุกวัน ฉันดึงดูดโชคดีทุกวัน ขอบคุณตัวเองที่ยืนหยัดจนวันนี้ ฉันดีพอ ฉันดีพอ ฉันคู่ควร ฉันยอมรับในตัวเอง ฉันไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใคร ฉันดีที่สุดในแบบของฉัน ฉันมีความมั่นใจในการใช้ชีวิต ฉันมีความมั่นใจทุกเรื่องของชีวิต ขอบคุณตัวเองที่ตัดสินใจเด็ดขาดที่จะร่ำรวย ฉันเป็นคนเก่งมาก ฉันมีศักยภาพเงินล้าน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณความเจริญก้าวหน้าของตัวฉัน ธุรกิจการงานของฉัน ราบรื่น ร่ำรวย มั่นคงอย่างรวดเร็ว ขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันได้รับมา ฉันได้รับเงินง่ายๆสบายๆทุกวัน ขอบคุณเงินทุกบาทที่เข้ามาในบัญชีง่ายๆ ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ขอบคุณการทำงานที่ราบรื่น ขอบคุณทุกอุปกรณ์ทำงานที่ราบรื่น ขอบคุณทุกช่องทางทำเงินที่ราบรื่น ขอบคุณธุรกิจการค้าของฉัน เจริญรุ่งเรือง เติบโตทุกวัน ฉันมียอดขายเพิ่มขึ้นทุกวัน ขอบคุณผู้คนทั่วโลก ที่สนับสนุนฉันทุกทาง ทำให้ฉันสำเร็จ มั่งคั่ง และเป็นต้นแบบที่ดีให้กับผู้อื่น ฉันขอขอบคุณทุกจำนวนเงิน ที่ฉันได้ใช้ไป ทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันใช้จ่ายเงินอย่างชาญฉลาด ฉันรู้คุณค่าของการใช้เงิน ฉันใช้เงินเพื่อการเติบโตเท่านั้น ฉันโชคดีจริงๆที่มีเงินทอง เข้ามาในบัญชีทุกวัน ฉันโชคดีจริงๆ ที่ลูกค้าโอนเงินให้ฉันทุกวัน ฉันขอขอบคุณและสำนึกรู้คุณ ลูกค้าที่โอนเงินให้ฉันทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันโชคดีจริงๆ ที่มีเงินทองมากมายในบัญชี ฉันขอขอบคุณ ที่ลูกค้าโอนเงินให้ฉันทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณความกระตือรือร้น ของสุขภาพร่างกายฉัน ทุกอวัยวะแข็งแรง ทุกอวัยวะแข็งแรง ฉันรักทุกอวัยวะของฉัน เพราะมีสุขภาพที่แข็งแรงนี้ ฉันจึงมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันเชื่อทุกความคิดที่เป็นบวก ฉันเชื่อสัญชาตญาณที่บอกว่าใช่ ฉันเชื่อใจในตัวเอง ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความรัก ฉันจึงมีความสัมพันธ์ที่ดี มีคนรักที่ซื่อสัตย์และเอาใจใส่ เพราะมีพลังเต็มเปี่ยมแห่งความรัก ฉันจึงมีสุขภาพที่แข็งแรงและทรงพลัง ฉันสำนึกรู้คุณทุกอวัยวะ ที่ทำงานอย่างสมบูรณ์แบบ และไร้ขีดจำกัด ขอบคุณร่างกายและสุขภาพที่แข็งแรง ฉันรู้สึกดีใจและขอขอบคุณ ร่างกายที่แข็งแกร่งและทรงพลังนี้ ร่างกายฉันเป็นทรัพย์สินที่แพงที่สุด ขอบคุณลมหายใจของฉัน ขอบคุณการมีชีวิตอยู่ ขอบคุณสำหรับทุกๆวัน ทุกวันคือการเริ่มต้นใหม่ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันรู้สึกดีใจและขอบคุณ ที่มีเงินก้อนใหญ่เข้าบัญชีทุกวัน ฉันรู้สึกดีใจและขอบคุณ ที่ลูกค้าโอนเงินง่ายๆทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันรู้สึกดีใจและขอบคุณ ที่ฉันดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทุกวัน ฉันคือคนโชคดีที่สุด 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 ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดโชคดี ฉันสมควรแล้วที่จะโชคดีทุกวัน ฉันโชคดีเรื่องการเงิน ฉันโชคดีเรื่องความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยม ฉันโชคดีเรื่องการค้าขาย ฉันโชคดีเรื่องการมีชีวิตที่เป็นเลิศ ฉันรู้สึกดีใจและขอบคุณ ลูกค้าทุกคนที่เกื้อกูลธุรกิจของฉัน เติบโตหลายพันล้านบาท ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันมีและใช้จ่าย ทำให้ฉันมีคุณภาพชีวิตที่ดีและมีความสุข ขอบคุณสำหรับความราบรื่นในการใช้ชีวิตทุกวัน ขอบคุณทุกอย่างที่ฉันมีในตอนนี้ ฉันรักและเคารพทุกอย่างที่ฉันมี ฉันรักทุกสรรพสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้ ฉันรักทุกอย่าง ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันรักตัวเองที่สุด ฉันรักชีวิตฉันที่สุด ฉันรักทุกอย่างในชีวิตของฉัน ฉันเลือกฟังด้านดี ฉันเลือกมองด้านดี ฉันเลือกทำด้านดี ฉันดึงดูดโชคดีทุกวัน ฉันดึงดูดโอกาสดีๆทุกวัน ฉันคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ